โรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอ เดิมชื่อว่าโรงเรียนทุ่งก่อวิทยาคม ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตั้งอยู่ที่บ้านเหล่าเจริญราษฎร์ ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย สีประจำโรงเรียนคือสีม่วงเหลือง อัตลักษณ์ กตัญญูสู้งาน เอกลักษณ์โปงลางผสานวัฒนธรรม เมื่อเดินเข้ามาทางหน้าโรงเรียน ทางซ้ายมือจะพบหอประชุมใหญ่ ซึ่งมีทั้งหมดสองชั้น ประกอบไปด้วยชั้นที่หนึ่ง โรงอาหาร และชั้นที่สอง หอประชุมใหญ่ เมื่อเดินไปทางซ้ายมือจะพบอาคารหนึ่ง ประกอบด้วย ห้องศูนย์ภูมิปัญญา ห้องนาฏศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ และตรงข้ามกับอาคารหนึ่งจะเป็นอาคารอเนกประสงค์ เมื่อเดินลงมาทางขวามือจะเป็นอาคารสี่ มีทั้งหมดสองชั้น ประกอบไปด้วยชั้นที่สอง ห้องคอมพิวเตอร์สอง และห้องสีเชียงรุ้ง และชั้นที่หนึ่ง ห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ ห้องชีววิทยา ห้องเคมี และห้องคอมพิวเตอร์หนึ่ง และตรงข้ามกับอาคารสี่จะเป็นอาคารสาม มีทั้งหมดสองชั้น ชั้นที่สองประกอบไปด้วยห้องเรียน สี่จุดสาม ห้องเรียน สี่จุดสอง ห้องเรียน หกจุดสาม ห้องเรียน หกจุดสอง ห้องเรียน หกจุดหนึ่ง ห้องเรียน ห้าจุดสาม ห้องเรียน ห้าจุดสอง และห้องเรียน ห้าจุดหนึ่ง และชั้นที่หนึ่งประกอบไปด้วยสหกรณ์ของโรงเรียน ห้องพยาบาล ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษก ภายในห้องสมุด ศูนย์อาเซียนศึกษา และทางซ้ายมือจะเป็นลานโดม หรือลานคนดีเวทีคนเก่ง ต่อจากลานโดมจะเป็นห้องศิลปะ ตรงข้ามห้องศิลปะจะเป็นอาคารสอง ประกอบไปด้วยพุทธสถาน ห้องคหกรรม ห้องอุตสาหกรรม ภายในห้องอุตสาหกรรม และโรงน้ำดื่มเพชรเชียงรุ้ง อาคารห้ามีทั้งหมดสามชั้น ประกอบไปด้วยชั้นที่หนึ่ง ห้องการเงินพัสดุ ห้องธุรการ ห้องกิจการนักเรียน ห้องวิชาการ ห้องผู้อำนวยการ และห้องเกียรติยศ ห้องประชุมอนุสรณ์สี่สิบสี่ปี ศรีทุ่งก่อ ชั้นที่สองประกอบไปด้วยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ห้องเรียน สี่จุดหนึ่ง ห้องเรียน สองจุดหนึ่ง ห้องเรียน สองจุดสอง ห้องเรียน สองจุดสาม ห้องเรียน สองจุดสี่ และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นที่สามประกอบไปด้วยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ห้องเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง ห้องเรียน หนึ่งจุดสอง ห้องเรียน หนึ่งจุดสาม ห้องเรียน หนึ่งจุดสี่ ห้องเรียน สามจุดหนึ่ง ห้องเรียน สามจุดสอง ห้องเรียน สามจุดสาม ห้องเรียน สามจุดสี่ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ตรงข้ามกับอาคารห้าจะเป็นห้องประชาสัมพันธ์ ด้านหลังของโรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม จะมีสนามวอลเลย์บอล และสนามบาสเกตบอล เมื่อเดินเข้ามาทางด้านหลังของโรงเรียน ทางด้านขวาจะเป็นพระพุทธบารมีศรีเชียงรุ้ง ที่ชาวเวียงเชียงรุ้งนับถือ ทางด้านซ้ายจะเป็นป้อมยาม และโรงจอดรถครู เมื่อเดินเข้ามาทางด้านขวาจะเป็นซุ้มดอกเฟื่องฟ้า และมีศาลากองอำนวยการ บรรยากาศทางด้านหน้าเสาธง